อุ๊ย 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 เอาอย่างนี้ ปี้นี่กั้งอย่างนะครับ สวัสดีครับพี่แอน
สวัสดีค่ะพี่โจ๊ก
คุณมาตัดแต่งกิ่งอะหยังแถวนี้เนี่ย
อ๋อ เก็บผักค่ะ
อันนี้ฮ้องว่าผักเอ๊ะ
ฮ้องว่าผักค่ะ อันนี้เปิ้นฮ้องเป๋นสมุนไพรตวยนะพี่โจ๊ก
อันนี้
เปิ้นฮ้องว่าผักก้านเถิงนี่
ผัก ก้านเถิง
ยอดอ่อนๆ มันนี่ค่ะ
อ๋อ
มันมีสรรพคุณทางยาคือ ลดพิษไข้
เออ
เปิ้นฮ้องว่าได้ดับร้อนในร่างกาย
อ๋อ ร้อนใน ถ้าร้อนในเฮาก็กิ๋นผักนี้ อ๋อ
ใช่ ใช่
ครับ
นี่
ร้อนในถอนพิษไข้ เดี๋ยวเอามาใกล้ๆ ชัดๆ ชัดๆ
นี่
อ๋อ มัน เอ้ย ดูไปดูมาก็คล้ายๆ ใบพริกเนาะ ครับ
คล้ายใบข่อยเลย
เอาไปได้พ่องก็
วันนี้จะเอาไปนึ่งกับน้ำพริกนะคะ ที่จริงเอาไปนึ่งก็ได้ เอาไปผัดน้ำมันหอย ผัดใส่ไข่ ใส่แกงส้ม ใส่แกงผักอีเหยาะแยะได้ ใส่แกงแคได้ นี่
รสชาติเป๋นไดแอน รสชาติ รสชาติ
รสชาติก็บ่ค่อยมีรสชาติตี้ว่าหวานหรือว่าอะหยังอี้นะคะ ก็มีรสชาติเฉพาะของเขาอะ
ผมเกยกิ๋นนะเนี่ย <laughs> รสชาติคล้ายๆ กับผักหวานบ้าน บ่ใจ้ผักหวานป่านะ ผักหวานบ้าน แก๋งใส่ไข่มดก็ได้
แม่น
เออ
ทอดใส่ไข่ก็ได้
นี่
เอาเป๋นผักละ แต่มันบ่ได้ฉุนเหมือนผักละค่ะ ก็จะเก็บแล้วก็จะลวดตัดแต่งนะคะ เพราะว่ามันสูงไปแล้ว ใจ๊ไอ้โจ๊กก็เก็บบ่ได้ เพราะว่ามันสูงกว่าไอ้โจ๊กหนึ่งเท่า ก็เลยจะลวดตัดแต่งหื้อมันต่ำลงหน่อยนะคะ
เธอคงจะบ่ฮู้กฎยูทูบกับกฎริวละ เปิ้นว่าห้ามบูลลี่
ไม่ได้บูลลี่
เดี๋ยวช่องจะได้ปิว
บอกแค่ว่ามันสูงไป
ถ้ามีคนรายงานนี่เรียบร้อยเลยนะช่องคุณเนี่ย ครับ
ว่ามันสูงไปค่ะ
ช่องคุณช่องหยังเหรอ
ช่องแอนกับโจ๊ก
เออ แอนกับโจ๊ก
ไม่ใช่ช่องโจ๊กกับแอนนะคะช่องแอนกับโจ๊ก
เอ้า อ๋อ
ค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตเก็บผักก่อน แล้วก็จะลวดตัดแต่ง เดี๋ยวมันจะกระเด็นกระเด็นกระจงกระจาย
มันสูงจริงๆ เลย เกือบถึงสายไฟแล้วเนี่ย โอ้ย
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูอันการเก็บผักก้านเถิงของเรา
อ๋อ ครับผม ขอบคุณครับที่ให้ความรู้นะครับผม
ก็จะลวดตัดเองค่ะ
ครับ
แต่งมัน
ขอบคุณจะนักครับ
กรรไกร
ครับ